มันโหดยังไงหรอ
เพราะว่าเราจะใช้เป็น Titan Speakerman
ปรากฏตัวแล้ว
นี่ตบทีนี่ไงเก่ง
จงเกรงกลัวข้าซะ
one turn kill บอกเลย นี่ไงคนละทีคนละท
โอ้โห วิ่งไปต่อย
ี
สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราไม่มีเกม Bam Bam Monster กันค่ะ ซึ่งเกมเนี้ยเราจะต้องเอาเจ้าพวกเหล่า Cameraman กับเจ้าหัวโถส้วมมาผสมรวมร่างกัน เพื่อที่จะต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามจะเป็นยังไงถ้างั้นเราค่ะไปเล่นกันเลย
และเกมนี้นะก็เป็นเกมที่เราจะต้องเอาตัวละครทั้งหมดเนี่ยเอามารวมร่างกัน เพื่อให้มัน up level กลายเป็นอีกตัวหนึ่งก่อนอื่นเลยก็ต้องนี่ Cameraman ผสมกับ Cameraman ก็จะได้ Big Speakerman แล้วก็เอาทำอีกคู่หนึ่งแล้วก็เอา Big Speakerman มารวมร่างกันก็กลายเป็น Big Cameraman แล้วรวมร่างอีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็น Big TV Man โอ้โหสุดยอด 5 จอด้วยนะ เลือดตั้ง 264 แน่ถึกถึกถึก
อย่างนี้เขาเรียกว่าผ่าเหล่าวะเปล่า
เฮ้ยดูไอ้พวกโน้นนี่มันโบกมือท้าทายแล้วด้วยอ่ะอันนี้ส้วมอะไรเนี่ย
มันวอน
ส้วมไฮด้า
น่าจะเป็นส้มไฮด้าแต่ว่าหัวเขายังไม่งอกออกมาอีก4หัวเปล่า
เฮ้ย3 ต่อ 3มาตุบตับตุบตับส้วมเป็นสายยิงไกลนะ
โอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่นอนแองแมงกันเลย
มาต่อไปก็ซื้อตัวคาเมล่าเพิ่มแล้วก็เอามารวมร่างกันเหมือนเดิมเลยนี่รวมกันรัวๆไปแล้วก็ได้ Big TV 2คนแล้วเราก็มารวมกันเป็น
Spider Cameraman
เย้โอ้โหดูเลือดสิ622เลยเหรอโอ้โหยังถึกอ่ะต้องเป็นสายแทงแทงเข้าไปเฮ้ยดูดิไงเก่งเลย
Big Speakerman ก็ยังสู้ไม่ได้เลยนะ
<laughs> ขาชี้ฟ้าเลย
ทำไมเขามาทะเลาะกันเองเนี่ยดูไอ้ตัวข้างหลังนี่โอ้โหทำไมปืนมันใหญ่เป็นบาซูก้าเลยอะ
มาต่อไปก็รวมร่างกันเพิ่มเลยนะนี่3 ต่อ 3ไม่โกงไม่โกงตรงนี้เขาบอกว่าเราสามารถรวมร่างเป็นการ์ดอะไรต่อไปได้นะโอ้โหดูฝั่งโน้นนี่มาตั้งกี่ตัวเนี่ย 7-8 ตัวเลยเหรอเฮ้ยอย่าไปกลัวมันรวมร่างส้วมกู้โลก
ฝั่งนู้นมันก็มีโถส้วมเหมือนกันนะ
นี่ไงมาแล้วส้วม headphone
เฮ้ยมันน่าจะเป็นส้วมกีตาร์เปล่า
เราเน้นเยอะเน้นเยอะมาเลยนี่ต่างคนต่างโบกมือท้าทายกันนะ
เราใส่ตัวหมักจำนวนของเราเพิ่มเข้าไป
ดูดิจะสู้กันไหวเปล่าตุ๊บตับตุ๊บตับนี่เตะนี่เตะต่อยด้วย
ลองดีลองดี รู้สึกไม่ดียังไงก็ไม่รู้พวกเดียวกันต้องมาสู้กันเองนะ
ส้วมยิงฟรีนะ เฮ้ยแต่ว่าวันนี้เขาเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Cameraman กับโถส้วมนะบอกเลยเขาเป็นพวกเดียวกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยรวมร่าง
ขาจะไม่ได้เป็นพวกเดียวกันค่ะจะเป็นพันธมิตรกันก็ได้นะ
อ้าว เดี๋ยวก่อนทำไมกลายเป็นส้วมคนแล้วเนี่ย
กลายเป็นส้วมมิวแทนไปเลย
ไปไงมาไงอะต่อยโอ้โหถึก
ต่อยแรงต่อยแรง
ชกท้องนี่ชู2นิ้วด้วย
เงี้ยล่ะอย่างนี้ต้องเพิ่มจำนวนใช่เปล่าฝั่งนู้นก็ใช่ย่อยนะ
เฮ้ยฝั่งนู้นมันเริ่มถึกขึ้นเรื่อยๆแล้วมันมี
มีมาตั้ง 5 ตัว
Big TV Man มาด้วยเหรอเนี่ยเฮ้
เฮ้ยฝั่งเราก็มี
พี่เคนเริ่มสงสัยนะมันท้าทายกันหรือมันร้อนกันแน่มันอาจจะมือพัดก็ได้ <laughs> พัดกันใหญ่เลย
เหมือนมันร้อนมากกว่านะ มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเรียกมาให้มีเรื่องกันหรือเปล่าเฮ้ยนะมันมามิวแทนตัวเดียวอย่าไปกลัว
เนี่ยเราเน้นพรรคพวกนี่เน้นเยอะนี่กลัวเปล่ากลัว
เราเน้นจำนวนเยอะๆยกพวกไปตีมันเลยพี่เคน
ตัวเดียวเราก็ไม่แคร์เราเน้นเยอะ
ไอ้ตรงนู้นตบทีเดียวคว่ำเลย
รวมร่าง นี่ไงมาแล้วตัวใหม่ ว้าว
แบนๆเหรอเอ้ย
เป็นชื่อเกมนี้เลยนะส้วมแบนๆนะ
ว้าไหนดูดิว่ามันจะสักแค่ไหนกันนะเอาละลูกแพ้
เอาเลยตะลุมบอล
ให้ดีให้ดีลองดูดิ
นี่ต่อยนี่ไงต่อยเข้าไปนี่ต่อยเลยหงายเงิบขาชี้ฟ้า
โอ้โห สายพันธุ์เดียวกันด้วย
เอ้ยอย่าไปยอมมันนี่รวมร่างต่อฟึบฟึบแล้วก็ชวับรวมร่างกันกลายเป็นซีกเหรอเขาน่าจะเป็น Cameraman นะแต่เสื้อเป็น Speaker Woman นะ
เหมือนเขาจะเป็น Big Cameraman มากกว่านะ
นี่ไงเจอตบหน่อยตบนี่ตบ
อ๋อ ทำไมส้วมมันยิงแสงได้อะ
ยิงเป็น rainbow นะ
อ๋อเพิ่งเคยเห็นส้วมมันยิงแสงได้แบบนี้นะ
เอาไปด่าน18หลังจากเราฟาร์มเงินอย่างเยอะนะสู้ไม่ได้ทีอะต้องฟาร์มเงินนะแล้วก็เอามารวมร่างกัน
ไอ้อย่าไปยอมมัน ไอ้ทำไมฝั่งตรงข้ามมันหน้าตาเหมือนเราเลยอ่ะ
น่าดินานคุณนะ
อ๋อทำไมมันเหมือนฝาแฝดมาสู้กันเองเลย
เอาแล้วนี่อย่าไปยอมตบไปตบค่อยแล้วก็ยิงเลย
เฮ้ยข้างหลังมันเพิ่มโถส้วมมาตั้ง4ตัวเลยนะ
โถส้วมสบายนะเป็นสายยิงฟรีอะ
ถ้างั้นเราก็เพิ่มบ้างดี
โอ้โหเต็มกระดานเลย <laughs> ไอ้ฝั่งนู้นมาคนเดียวนะ
ไม่เป็นไรของเรามันรวมร่างได้
ไม่สงสารเขาบ้างเหรอ
ไม่ต้องไปสงสารเขาว่ามันตีแรงกว่าเรานะ
นี่ไงรวมร่างโถส้วมทั้งหมดดูซิจะได้ตัวใหม่เปล่าคืบนี่พอไหมอีกนิดนึง
ต้องเพิ่มอีกไม่พอหรอก
โอ้โหโจรเลยเนี่ยบอกเลย
<laughs> ค่อยๆเก็บเงินป้า
แล้วโถส้วมก็ดูสีส้วมยากเกินสีเดียวกันหมดเลยเนี่ย ตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ยนี่ไงรวมร่างเฮดโฟน
เราสังเกตข้างหลังเป็นหลักใช่เปล่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเหรอ
ชัว แล้วก็ชเวฟ ตัวใหม่มาแล้ว
สติงเกอร์เหรอ
โอ้โหอย่างโหดเลย
ตัวนี้จะโหดหรือเปล่าไม่รู้
โจมตีทั้ง298แน่
ไปสู้กับ mutant ข้างหน้าดิ
นี่ไงยิงฟรีไงเอ้
เฮ้ยข้างหลังมันช่วยยิงนั่นแหละ
ยน็อกเอา
<laughs> ตอนนี้ก็เลเวลที่34แล้วไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมาถึงเลเวลนี้ได้
เฮ้ยแต่วันนี้ไม่ร้อยไม่เลิกนะบอกเลย
ดูจากการรวมร่างแล้วเราไม่น่ารอดนะ
น่าดิต้องฟาร์มเงินกันอย่างนานเลยอ่ะ
ดูฝั่งตรงข้ามดิ มันเอามาเยอะกว่าเราอีก
น่าเกลียดอ่ะ
เฮ้ย นี่มันเจ้าตัวกัปตันเหรอ
สยองมากเลยมาเป็นโถส้วมผู้ชายเฉยเลย
<laughs> เฮ้ยมันต้องมาลองดูเผื่อว่ามันจะตีแรงกว่าฝ่ายตรงข้ามนะ
แล้วทำไมฝั่งเราตัวยิงมันไม่เป็น
แล้วให้มันสู้กันดิ
Cameraman ด้วยล่ะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
งงจุง
เราไม่เห็นเหมือนของฝั่งตรงข้ามเขาบ้างเลยนะเฮ้ยมันมาอีกแล้วพี่เคน
ด่านที่42รวมร่างก่อนด่านนี้ยังโหดนะบอกเลยนี่ชุบชับชุบชับ
มันโหดยังไงหรอ
เพราะว่าเราจะใช้เป็น Titan Speakerman
อ๋อมันโหดแบบใช้ไททันสปิเกอร์แมน
โจมตีเป็นพันเลยอ่ะ โอ้โหยังโหด
ไงล่ะไททันสปิเกอร์แมนปรากฏตัวแล้ว
ไม่ตบทีนี่ไงเก่ง
จงเกรงกลัวข้าซะ
one turn kill บอกเลยนี่ไงคนละทีคนละทีแล้วเขาเอาปืนไม่ทำไมไม่ยิง
โอ้โห วิ่งไปต่อย รุนแรงนะเราน่ะ
เย้
เฮ้ยพอชนะมันโยกมือด้วยอ่ะมันชโยอย่าเลย
โอ้โหดูฝั่งนู้นนี่มาเป็นกองทัพเลยอะ
ไอ้กองทัพก็ไม่กลัวเรามีไททันสปิเกอร์แมนสักอย่าง
แต่เราจะเน้นแต่คาเมล่าไม่ได้นะต้องเน้นส้วมด้วยนะไม่งั้นมันยิงไม่แรงอะดิส้วมมันยิงแรงกว่า
ส้วมข้างหลังเราก็มีตั้ง4ตัวนะ
ต้องเอาอีกต้องเอาตัวแรงๆ
ตัวล้างมากกว่านี้ต้องเอาบอสมาแล้วเปล่าบอสจีแมนอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ถ้าจีแมนก็ไม่ต้องเล่นแล้วแมปพังนะ
ไม่รู้มันมีหรือเปล่านะแต่ว่าที่แน่มีส้วมทหารแน่นอน
เย้เชียว
โอเคผ่านมาได้อีกเลเวลละตอนนี้ก็เลเวลที่62แล้ว
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้โหกว่าได้ตังค์สักบาทนึงนะกว่าจะฟาร์มได้นะแต่ละตัวเนี่ย
พอมาดิ ได้เงินน้อยหน่อย
มันต้องรวมร่างกันตั้งเลเวล1เลยนะ
เอ้ยแต่ว่าเรามาถึงขั้นนี้แล้วเราจะยอมไม่ได้
นี่ทุบเข้าไปเฮ้ยแย่แล้ว Titan Speakerman พี่เคนอุ้ยมิดหลอด
ยังได้อยู่ยังเอาอยู่นี่ไงล่ะบอกแล้วว่าถ้ามีไททันน่ะทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น
นึกว่าตายแล้วไหมล่ะ จริงดิ
ต่อไปก็รวมร่างกันได้เลย
เอามารวมอีกนี่ไงแล้วก็ทับกันไปเรื่อยๆเลย
อันนี้มันแทบจะสิงร่างกันเองอะนะเฮ้ยมันมาลุมมาตุ้มกันอีกแล้ว
ยิงเข้าไปตุ้มต้มตุ้มต้มทุบทุบเข้าไป
เรามีโถส้วมแค่2ตัวเองนะงานเนี้ยเฮ้ยแต่เราก็ยังชนะอยู่
แต่สายแทงเราถึกเสียง
โอเคเรารวมร่างต่อเลยเอาแบบรวมๆเข้าไปรวมได้เท่าไหร่ก็รวมมิกขึ้นเข้าไป
หมดตัวแน่ ซื้อให้หมดตัวแล้วก็ลุมตะลุมบอลนี่ไงยิงเข้าไปด่านที่71จะขนาดไหนกันเชียว
แล้วมันต่อยกันแป๊บเดียวเองนะ
อ้าว Big TV Man เฮ้ยแย่แล้วไททันพี่เคนไปแล้ว
โอ้ยไม่น่าเชื่อว่าไททันทีวีแมนจะซีแงแก่ได้
อุ้ยเกือบไปไม่ได้การแล้วอ้อม
ถึงกับตุยเลย
เราต้องเพิ่มตัวเพิ่มแล้วนี่ไงกลายร่างเป็นไททันทีวีแมน
ว้าวเขาคือไททันทีวีซีนีมาแมน
สุดยอดเลย
มาลองดูดิว่าเจ้าพวก mutant น่ะมันจะสู้เราได้หรือเปล่า
แต่ยังไม่พอนะเราต้องทำส้วมเพิ่มด้วยนี่ไงรวมร่างขั้นสุดยอด
อ๋อนี่ยังไม่สุดยอดอีกเหรอ
ยังขัดนิดนึง
อ๋อยังเจ๋งอ่ะดูดิ
ยิงก่อนยิงก่อนนี่ไง
ส้วมมันช่วยเรายิงอย่าเลย
โอ้โหดู
<laughs>
Cinema Man สิยังถึกอ่ะโอ้โหแต่เลือดก็ลดซุบๆไปนะ
ใช่ใช่เกือบไม่รอด
แต่เมื่อกี้ Speakerman หงายเก่งมาเลยนะเย้
ไหวเปล่า โอ้ยยังได้อยู่
เฮ้ยฝั่งนู้นมีตำรวจด้วยอ่ะ
ให้มีตำรวจหัวโถส้วมมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยงานงอกแล้วเราไม่มีทำไงดีอ่ะ
เราจะยอมไม่ได้นะ
เรารวมมั่งรวมมั่ง
เราต้องรวมร่างให้ถึกขึ้นกว่านี้เก่งขึ้นกว่านี้
ตังหมดแล้วไปไม่ถึงตำรวจนะ
ใช่เขาว่างั้นอ่ะตังหมดอ่ะ
ไม่เป็นไรเรามี Cinema Man สักอย่าง
ตังไม่ค่อยพอ ช่วงนี้ขาดแคลนเงินทองอะ
เฮ้ย งานเข้าแล้วฝั่งนู้นมี Titan Speakerman ด้วย
เฮ้ยยอมไม่ได้เราก็มีไททันเหมือนกัน เราอยากได้ไททันส้วมมีเปล่าอ่ะ
นี่ไงมาแล้วไม่ใช่ไททันแต่เป็นคุณตำรวจส้วม
คุณตำรวจหัวโถส้วม
จะไหวไหมเนี่ย
ไหวอะเปล่าอ่ะยังไม่ได้อัปเกรดตัวเองเลยนะ
น่าจะยิงไปกันอุ้ยแรงแรงอุ้ยคุณตำรวจยิงแรงโอ้โหเป็นระเบิดไฟเลย
ถ้าเขาอัปเกรดตัวเองมันจะยิงแรงกว่านี้หรือเปล่า
นี่ไงอ้าวเฮ้ย Cinema Man ไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนกันเลยเจ้าพวกหัวโถส้วมตำรวจเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย อือหือ มิดหลอดนึกว่าจะแพ้แล้ว
เฮ้ยไม่แพ้พี่เคนสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ต่อไปด่านที่98นี่ไงเรามีแท้งอยู่คนเดียวแล้วตอนเนี้ย
เกือบร้อยแล้วเกือบร้อยแล้ว
ศึกระหว่างไททัน
เฮ้ย เดี๋ยวมันเริ่มแหลกมันเริ่มแหลก
นั่นไงไททัน Speakerman อ้าวไปหมดเลยไททันเรา
เอาไปคู่
<laughs> กิ้งคาโล โอ้ไม่
เพราะหน้าชงฉัน นี่เราส่งหน่วยกล้าตายออกไปเลยเนี่ย เราจะต้องช่วยเขา เราต้องเพิ่มจำนวนโถส้วม โอเค เราจะอัปเกรดให้มันรวมร่างกันแบบนี้
นี่เราเน้นสายยิงด้วยนะยิงเข้าไปเลยเจอลำแสงส้วมพิฆาต
ยิงให้มันแรงขึ้นเป็นไงล่ะ
โอ้โหดูสิพอส้วมเรายิงแรงขึ้นอะ Speakerman หน้าทิ่มไงเงือบเลย
ไงท้องกันมาเลย เอาล่ะ ตอนนี้ก็เลเวลที่100แล้ว
ดูดิใครจะอยู่ใครจะไปรอบเนี้ย
ถ้าเวลาเรารวมร่างเลเวลที่100มันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ ลองดูกันเฮ้ยอะ
เนี่ยทุบเลยนี่นะเจอมีดกระโชกไส้นี่ไงหงายเงือบ
เฮ้ยขอตัวที่มันแรงกว่านี้หน่อยแด้
ล่วงมาแล้วดีแล้วแค่นี้พอแล้วอ้าวหงายเก่ง
เอา ของเราก็กิ้งคาโล โอ้ใช่จ้า วันนี้เราก็รวมร่างโถส้วมกับ Cameraman ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบเกมโถส้วม Skibidi Toilet กับ Cameraman แบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย